ไปดูกันที่สถานการณ์ในประเทศเพื่อนบ้านของเราบ้างนะครับ เป็นเรื่องที่เราเกาะติดมาโดยตลอดจริงๆ เป็นเรื่องที่เราพยายามเกาะติดทุกวัน และไม่ว่าใครจะมองเรื่องนี้ว่าอย่างไร สิ่งหนึ่งที่คงจะไม่อาจปฏิเสธได้ คือสถานการณ์ในพม่ากำลังกระทบ กับประเทศไทยโดยตรงแล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการบังคับพลเรือนเกณฑ์ทหารของรัฐบาลทหารพม่านะครับ เรายังคงพูดถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง เพราะอย่างที่บอกครับ นี่เป็นเรื่องสำคัญ และเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับไทยโดยตรง แถมยังเป็นเรื่องที่มีความเคลื่อนไหวออกมาไม่เว้นแต่ละวันเลยนะครับ ย้อนความกันเล็กน้อยครับ นโยบายบังคับพลเรือนเกณฑ์ทหารนั้นแรกเริ่มเดิมทีรัฐบาลทหารพม่าระบุว่าจะบังคับพลเมืองชายอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี และพลเมืองหญิงอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีเกณฑ์ทหาร โดยจะเริ่ม กระบวนการตั้งแต่ช่วงหลังสงครามเป็นต้นไป แต่ว่ารายงานที่ออกมาแล้วก็คือการมีข่าวว่าหน่วยงานของรัฐบาลพม่าได้เริ่มทำบัญชีเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าเกณฑ์นี้เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางกระแสที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา บอกว่ามีคนจำนวนมากพยายามหาทางหนีออกนอกประเทศ เพื่อเลี่ยงการเกณฑ์ทหาร แรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนี้ดูเหมือนว่าจะส่งผ่านถึงรัฐบาลทหารพม่าแล้วนะครับ เพราะว่าล่าสุดมีการเปิดเผยออกมาว่า รัฐบาลทหารพม่ายอมเปลี่ยนเงื่อนไขใหม่ ด้วยการยกเว้นผู้หญิงจากการบังคับเกณฑ์ทหารออกมาก่อนครับ โดยนี้เป็นการเปิดเผยจากซอมินทุนโฆษกรัฐบาลทหารพม่า ที่ระบุว่าในตอนนี้รัฐบาลพม่าจะยังไม่มีความตั้งใจที่จะบังคับผู้หญิงเกณฑ์ทหารนะครับ ถ้าเป็นไปตามนี้จริงก็จะเท่ากับว่าผู้หญิงอาจจะยังไม่ถูกเรียกตัวเป็นทหารในตอนนี้ ซึ่งถ้าเราไปดูตัวเลขประชากรเนี่ยนะครับ มีข้อมูลออกมาว่าถ้าเอาเกณฑ์เดิมนะครับ ถ้าเอาเกณฑ์เดิมก็คือ เอาชายพม่าอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปี และหญิงหญิงพม่าอายุ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด ปีมารวมกันเนี่ย ประชากรกลุ่มนี้ที่เข้าเกณฑ์ อาจจะถูกเรียกไปเป็นทหารเนี่ยมีอยู่ สิบสาม ล้านคน แต่ว่าในตอนนี้ถ้าอ้างอิงการเปิดเผยจากโฆษกรัฐบาลทหารพม่า บอกว่าจะตัดผู้หญิงออกไปก่อน จะยกเว้นผู้หญิงยังไม่ต้องเกณฑ์ทหาร ก็จะเหลือผู้ชาย อายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีที่เข้าเกณฑ์ ซึ่งคนกลุ่มนี้จาก สิบสาม ล้านคนจะเหลือเพียงแค่ หก ล้านคนที่เป็นผู้ชายที่มีอายุเข้าเกณฑ์ครับ โฆษกรัฐบาลทหารพม่าระบุว่าถ้าเอาตัวเลขตามนี้เนี่ย แล้วถ้าไปเปรียบเทียบกับเป้าหมายที่รัฐบาลทหารพม่าต้องการบังคับเกณฑ์ทหารจริงๆเนี่ย โฆษกรัฐบาลทหารพม่าบอกว่าจริงๆมันก็แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เข้าเงื่อนไขที่จะถูกบังคับเกณฑ์ทหารเท่านั้น ท่าทีที่ออกมาล่าสุดนี้ อยากชวนทุกคนแปลความดูนะครับ ซึ่งถ้าแปลความดูแล้วคงจะแปลความเป็นอื่นไม่ได้ นอกเสียจากการที่รัฐบาลทหารพม่าต้องการลดแรงเสียดทาน หลังมีกระแสต่อต้าน และหาทางหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารจนถึงขั้นหาทางออกนอกประเทศ แล้วเป้าหมายของการหนีออกนอกประเทศ ส่วนใหญ่ก็คือประเทศไทยนี่แหละครับ ยิ่งการที่โฆษกรัฐบาลทหารพม่าระบุในทำนองที่ว่ามาตรการบังคับเกณฑ์ทหารของพม่าจะมีผลกับแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้ที่เข้าเงื่อนไข ก็ยิ่งเป็นการยืนยันครับว่านี่เป็นความพยายามของรัฐบาลทหารพม่า ที่ส่งโฆษกรัฐบาลทหารพม่าเข้ามาสื่อสารเพื่อลดกระแสเสียดทาน ที่เกิดขึ้นจริงแล้วในสังคมพม่า แม้แรงเสียดทานและกระแสต่อต้านจะทำให้รัฐบาลทหารพม่าเปลี่ยนท่าทีใหม่ก็คือยกเว้นผู้หญิงออกไปก่อนเนี่ยนะครับ แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้ความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในพม่าลดลงไปเลยนะครับล่าสุดมีความเห็นจากผู้สังเกตการพิเศษของสหประชาชาติด้านพม่าระบุว่ารัฐบาลทหารพม่ายังมีท่าทีที่จะโจมตีพลเรือนของตัวเองอย่างต่อเนื่องและเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวขณะเดียวกันยังบังคับพลเรือนเป็นทหารก็เป็นสัญญาณที่ยิ่งน่าหมดหวังเข้าไปอีก ทอมแอนดรูส์ผู้สังเกตการพิเศษของสหประชาชาติระบุว่าจนถึงตอนนี้รัฐบาลทหารพม่ายังถือเป็นความอันตรายที่ร้ายแรงผ่านการบังคับคนหนุ่มสาวเป็นทหารและการทุ่มกำลังโจมตีพลเรือนเขายังเปิดเผยด้วยนะครับว่าจากข้อมูลที่เขามีเนี่ยนอกจากการบังคับเกณฑ์ทหารแล้วยังมีรายงานออกมาเป็นระยะว่ารัฐบาลทหารพม่าใช้วิธีบังคับประชาชนเป็นทหารในรูปแบบอื่นด้วยครับเช่น ลักพาตัวผู้คนตามถนนหนทางเพื่อบังคับให้เข้าร่วมกับกองทัพ พร้อมทั้งประเมินด้วยว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้จะยิ่งทำให้จำนวนคนที่หาทางข้ามแดนไปยังประเทศอื่นเพื่อเลี่ยงการถูกเกณฑ์ทหารยิ่งเพิ่มสูงขึ้นอีก ผู้สังเกตการณ์พิเศษของ ยู เอ็น เรียกร้องให้นานาชาติเร่งดำเนินการใดๆก็ตามเพื่อโดดเดี่ยวเผด็จการทหาร และปกป้องประชาชนนะครับ นี่ ตอนนี้ สถานการณ์ในพม่าน่าจะต้องเป็นเรื่องที่พูดถึงมากๆเลยนะครับ สถานการณ์ในพม่ายังคงเป็นเรื่องที่เราพยายามจับตาแล้วก็เกาะติดในเชิงรายละเอียดแบบนี้แทบทุกวันครับเป็นสถานการณ์ที่ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธแล้วล่ะครับว่าไม่เกี่ยวข้องกับประเทศไทย ยังมีอีกหลายมุมหลายมิตินะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือนนี้ในเชิงที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยอีกด้านก็คือความพยายามสร้างพื้นที่เชิงมนุษยธรรมเพื่อส่งความช่วยเหลือเข้าไป จากทางการไทยเข้าไปยังฝั่งพม่าก็ต้องติดตามกันต่อหรือแม้กระทั่งเป้าหมายของรัฐบาลไทยเป้าหมายของกระทรวงการต่างประเทศไทย ที่ดูเหมือนว่าจะต้องการเดินหน้าไปให้ถึงการเป็นตัวกลางในการประสานงาน ระหว่างฝ่ายต่างๆ เพื่อพูดคุยเจรจาเพื่อยุติความขัดแย้งในพม่า แล้วก็คาดการณ์กันเลยว่ากลางปีนี้ถ้าสถานการณ์ดีถ้าปัจจัยต่างๆเดินหน้าอย่างต่อเนื่องก็คงจะสามารถไปถึงขั้นนั้นได้ ก็ต้องจับตาดูนะครับว่ารัฐบาลไทยจะดำเนินเดินหน้า ไปถึงขนาดนั้นได้หรือไม่
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.